ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนริมทาง Channel ครับ มาเป็นงานแข่งเรือ อ่าพระซองครับพระซอง เป็นบรรยากาศ งานแข่งเรือพี่น้อง งานแข่งเรือลูกเรือลูกแพ เต็มเลยครับ แข่งเรือพระซองครับ
พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งเลาะเที่ยว งานแข่งเรืออำเภอพระซองครับ เอ่อตำบลพระซองครับตำบลพระซอง อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมครับ ลูกเรือลูกแพ มาถึงตอนบ่ายๆครับตอนบ่ายๆ มาเบิ่งบรรยากาศก่อนครับพี่น้อง ทีมลูกเรือเพิ่น ใกล้จะถึงรอบชิงแล้วครับรอบชิงเพราะว่ารอบบ่ายนี่ ก็เหลือแต่เรือ
ขายสิ่งขายของเพียบเลยครับ
เก่งๆทั้งนั้นครับรอบคัดเลือกเพิ่นแล้วตั้งแต่ มื้อก่อนแต่แต่เช้าๆแล้วครับ เป็นบรรยากาศของ บริเวณงานครับ เป็นเรือเป็นเรือหญิงครับเป็นเรือหญิงเบิ่ง ทีมงานเพิ่น เต็มตาฝั่งเลยครับ รอท่าเบิ่งท่าเชียร์ครับ สิเป็นรอบชิงแล้วครับตอนนี้ เป็นรอบชิงแล้วเป็นเรือหญิงรอบชิง พายเรือ
เป็นเรือผู้หญิงนะครับพี่น้อง
อ่า
เป็นเรือผู้หญิง
จากจุดไปถึงหลักไชครับลอดลอดลอดไปทางสะพานนะครับพี่น้อง ลอดสะพานไป อ่าถึงหลักไชอยู่หน้าวัด อีกวัดหนึ่งครับ บริเวณ อ่าเพิ่นแข่งเรือครับ แข่งเรือ บรรยากาศกองเชียร์ครับนี่ <laughs> กองเชียร์เรือครับ แต่ละทีมครับ สุดยอดครับพี่น้องม่วนเป็นม่วน เป็นบรรยากาศงานแข่งเรือครับม่วนซื่นโฮแซวกันแบบนี้แหละครับ <laughs> ครับแม่ๆยายๆมา เที่ยวเชียร์ลูกเชียร์หลาน
บรรยากาศเชียร์
เชียร์เรือบ้านเจ้าของครับ
เชียร์เรือ เรือพระซองครับ
กำลังจะลง ไปจัดชุดครับเป็นเรือผู้หญิงครับ รอบชิงเรือผู้หญิงก่อน
เรือหญิงครับเรือหญิง เรือหญิงกำลังสิออก
กองเชียร์แต่ละกลุ่มแต่ละลำม่วนกันแหละครับพี่น้องครับ อยู่ทางอ่า ริม ริมตะฝั่งครับ เชียร์กันสนุกสนานเลยครับเรือแต่ละกลุ่ม สุดยอดสุดยอด เป็นเรือ รอบชิงของผู้หญิงครับผู้หญิงรอบแรกๆครับ ครับ เดี๋ยวผมก็สิตามไปทางลักไส้บัดนะครับพี่น้อง ถ่ายอาจจะบ่ถึงเพิ่น <laughs> เป็นบรรยากาศ อ่า งานแข่งเรือตำบลพระซองครับครับก็สิข้ามสะพานไป บริเวณอ่าทางหน้าวัดอีกวัดหนึ่งครับ เพราะว่าเพิ่นจัดอยู่สองวัดครับ วัดใกล้ๆกันตรงข้าม อันนี้ก็สิเป็นสะพานนะครับ อีกหน้าวัดก็ พี่น้องรอเบิ่งเรือเต็มเลยครับพี่น้อง อยู่ทางลักไส้ ก็สิเป็นหม้องนั่งเบิ่งนั่งชมแบบใกล้ชิดเลยครับทางนี้ ทางหน้าวัด ครับ นี่พาพี่น้องเลาะเบิ่งจักหน่อยครับพี่น้อง เลาะเบิ่งบริเวณงาน ครับ เป็นหน้าวัดท่าโพชัยครับท่าโพชัย บริเวณท่าท่าท่าเรือครับ ที่นั่งเบิ่งเบิ่งเรือครับ เรือแข่งมาก็สิผ่านบริเวณนี้แหละครับทางแถวๆหน้าวัดนี่ ก่อนจะถึงอ่า อ่าหลักไชก็ได้ครับ พี่น้องก็มาท่านั่งเบิ่งแถวๆหน้าวัดนะครับพี่น้อง บริเวณวัดก็ได้ร่มเย็นขนาดเลย เย็นสบายมีกกโพธิ์มี ต้นไม้ต้นตอกนั่งเบิ่งนั่งชมแบบ สบายใจเลยครับพี่น้องครับ บริเวณหน้าวัด ท่าโพชัย ตำบลพระซองครับอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมครับพี่น้องครับ บรรยากาศ บุญแข่งเรือประจำปีครับบุญประเพณีของตำบลพระซองครับ เรือหญิงที่ผ่าน ที่พายขึ้นไปแล้วก็ถึงหลักชัยแล้วพายกลับลงมาครับพายกลับลงมานะครับ เป็นผู้หญิงล้วนๆครับผู้ชายสิมีอยู่ประมาณห้าคนครับ มีฝีพายแล้วก็นายท้าย ท้ายตามบตามผมเบิ่งในสายตานี่ก็สิประมาณห้าคนครับ แข่งขันกันเลยทีเดียว <laughs> แต่ละผู้ละคนครับ เป็นฝีพายหญิงครับ เป็นบุญประจำปีของตำบลพระซองครับ จัดขึ้นคู่ปีนะครับพี่น้อง เบิ่งไกลๆมันครับ สิเป็นฝีพายผู้หญิงนะครับพี่น้อง เพียงเคียงหน้ากัน พายเรือคักอีหลีฮะ ฝีพายหญิงครับ สุดยอดครับ ครับ เดี๋ยวนี้สิเป็นชิงที่สามของของชายครับ ชิงที่สามของ อ่าเรือชายประเภทความเร็วครับครับ เพิ่นสิปล่อยเทื่อละสองลำสองลำมาครับแล้วก็ สลับสายน้ำครับ
สงสัยจะเป็นสิ่งที่สามนะครับ ก็ดีมาก
เป็นการชิงที่สามครับพี่น้อง สุดยอดเลยทีเดียวแต่ละลำ <laughs> เก็บภาพมา ฝากพี่ฝากน้องครับ บรรยากาศบุญแข่งเรือของตำบลพระซองครับพระซองครับ
ชิงที่สามนะครับชิงที่สาม
พายเสร็จแล้วก็พายย้อนขึ้นไปนะครับพี่น้อง
แข่งกันเที่ยวเดียวนะครับแข่งกันเที่ยวเดียวประเภทชายใหญ่ชิงที่สาม
ไป หาทุนคือเก่าครับ
ผลการแข่งขัน เรือที่ได้ที่สามคือเรือ
บรรยากาศบุญแข่งเรือครับบุญแข่งเรือ
เพชรนครสกุล พนาวา เรือที่ได้ที่สี่คือเรือยอดบัวหลวง
ถือว่าเป็นบุญประจำปีของตำบลพระซองครับ
ที่สามคือเรือเพชรนครสกุลพนาวา
ครับ
เรือที่ได้ที่สี่คือเรือยอดบัวหลวง
บรรยากาศ สดชื่นเลยทีเดียวครับพี่น้อง ม่วนชื่นโฮแซว แต่ละหม่องแต่ละบ่อนแต่ละแจมีแต่งานแข่งเรือครับช่วงนี้
ผมดูแล้ว
บ่ว่าสิเป็น
ในหนอท่านอานนท์
อยู่ใน อ่าน้ำโขงก็หลายครับแต่ละงานก็ได้
ยินดี พอใจ
จัดกันหลายที่ครับพี่น้อง
น้อยยิ้มใหญ่อยู่ตรงไหน
ผมขออนุญาตขออนุญาตนะครับ เรือ อาชีวศึกษานาแก
เก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องครับ
ยิ้มย้อยยิ้มใหญ่
งานแข่งเรือประจำปี
ท่านดรชาญชัย
ของตำบลพระซองครับ
ยอดนะครับสุดยอด
นี่ครับ แต่ละลำสวยสดงดงามเลยทีเดียว
ว่าเรือลำนี้ชื่อ สาวน้อยบุตรคนใช่ไหมครับ
แชมป์ปีนี้สิเป็นของเรือ นางคำหยาดครับนางคำหยาด
ควรตาย
แชมป์ประจำปี แล้วก็อันดับสองสิเป็น
สวยบุตรสกุล
เรือเขยเรนูครับเขยเรนู
สกุลแต่ไม่เป็นไรนะครับได้ที่หนึ่ง นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกทีมเรือ
ของงานตำบลพระซองครับ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องครับ